บทที่สามร้อยยี่สิบเอ็ด ปรมาจารย์ตระกูลเว่ยที่เหลืออีกสามคนตกใจมากจนรีบคุกเข่าลงกับพื้น ร่างกายของพวกเขาสั่นราวกับตะแกรง พวกเขารู้ว่าตระกูลเว่ยนั้นโหดร้ายและโหดเหี้ยมอย่างแท้จริง เจียงหลานเฟิงเป็นผู้รับผิดชอบตระกูลเว่ยไม่ใช่เว่ยคุนหนาน ดูแลตัวเองให้ดีไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น เจียงหลานเฟิงเหลือบมองเว่ยคุนหนานที่ซีดเซียว จากนั้นนางก็หมุนตัวหันหลังกลับและเดินออกไป หลังจากออกไปข้างนอกเจียงหลานเฟิงก็โทรหาเจียงเหวินเจียน้องชายของเธอโดยตรง ดูเหมือนว่าวิธีเดียวที่จะจัดการกับเรื่องนี้คือตระกูลเจียงกับคนอย่างตระกูลเว่ย ก็เกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้แค้น หลังจากที่เจียงเหวินเจียรับสาย เขาก็รีบมาที่ตระกูลเว่ยทันที เมื่อมองไปที่เว่ยเทาที่นอนอยู่บนเตียงเจียงเหวินเจียพูดด้วยความโกรธ พี่สาวเสี่ยวเทาเป็นแบบนี้ทำไมคุณไม่บอกฉัน น้าชายคนที่ฉันต้องการล้างแค้นมันชื่อเฉินผิง คือมันที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้และต่อจากนี้ไปฉันก็จะเป็นคนพิการ เมื่อเห็นเจียงเหวินเจียมาเว่ยเทาก็เริ่มร้องไห้ เจียงเหวินเจียมีอายุมากกว่าเว่ยเทาสองสามปีทั้งสองเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กและมีความสัมพันธ์ที่ดี เมื่อเห็นเว่ยเทาร้องไห้เจียงเหวินเจียรู้สึกเจ็บ เสี่ยวเทานายไม่ต้องกังวลนะชายคนนี้จะล้างแค้นให้นายเอง น้าชายครับเป็นเพราะซูอีฉีทั้งหมดเป็นเพราะเธอที่เฉินผิงหักขาของฉัน ฉันอยากให้คุณจับเธอมาด้วยและฉันก็อยากจะระบายความโกรธของฉันด้วย เว่ยเทาพูดอย่างเร่งรีบ ไม่มีปัญหาเดี๋ยวน้าชายจัดการให้ เจียงเหวินเจียตบไหล่เขาแล้วพูด เสี่ยวเจียอย่าไร้สาระอย่าฟังเขา ซูอีฉีเป็นลูกสาวของซูเหวินจงชายที่รวยที่สุดในหงเฉิงหากเธอถูกจับมาซูเหวินจงจะต้องสร้างปัญหาอย่างแน่นอนตอนนี้เราแค่ต้องจับตัวบุคคลที่ทำร้ายเสี่ยวเทา ดังนั้นอย่าก่อปัญหา เจียงหลานเฟิงแนะนำเจียงเหวินเจีย พี่สาวไม่ต้องกังวลรวยที่สุดในหงเฉิงแล้วยังไง ถือเป็นเกียรติสำหรับพวกเขาแล้ว ดีแค่ไหนที่เสี่ยวเทาตกหลุมรักลูกสาวของเขา เจียงเหวินเจียไม่สนใจและจากไปหลังจากปลอบใจเว่ยเทา และถามคำถาม เจียงหลานเฟิงไม่ได้พูดอะไรลูกชายของนางเองเป็นแบบนี้แล้ว ดังนั้นปล่อยให้เขาทำทุกอย่างที่เขาต้องการ ทว่าพวกเขาไม่รู้เลยว่าเป็นความคิดนี้เองที่ทำให้ตระกูลเว่ยทั้งหมดอยู่บนเส้นทางสู่ความหายนะ ในหยุนเฉิงเฉินผิงยังคงอยู่ในห้องเพื่อสกัดยาเม็ดหวนคืนอย่างสิ้นหวัง เขาไม่รู้ว่ามีคนจากตระกูลเว่ยกำลังมุ่งเป้ามาที่เขาอีกครั้งแล้ว แต่ถึงแม้ว่าเฉินผิงจะรู้เขาก็ไม่กลัว การดูแลในเวลาเพียงวันเดียวและหนึ่งคืน เฉินผิงกลั่นยาเม็ดหวนคืนจำนวนหนึ่งร้อยเม็ดในขณะที่เฉินผิงกำลังกลั่นยาเม็ดหลินเทียนหูก็เฝ้าอยู่ข้างนอก ในขณะที่ซูอีฉีผู้เบื่อหน่ายก็ไปหาเพื่อนสาวกู้หยูเฟยและกู้หยูเหยา หลินเทียนหูอีฉียังไม่กลับมาอีกเหรอ เฉินผิงถามหลินเทียนหูมองท้องฟ้าที่มืดมิดนอกหน้าต่าง คุณเฉินคุณหนูโทรมาบอกว่าเธอจะกลับมาหลังทานข้าวเย็น ตอนนี้เธออยู่กับพี่น้องกู้ หลินเทียนหูตอบ ใช่ เฉินผิงพยักหน้าอย่างไรก็ตามทั้งสองไม่ได้เจอกันมาหลายปีแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะนัดพบกันมากขึ้นและเล่นด้วยกัน เมื่อเฉินผิงกำลังจะพาหลินเทียนหูไปทานอาหารเย็น จู่ๆโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้น เฉินผิงหยิบโทรศัพท์มือถือออกมารู้สึกแปลกเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าสายนั้นมาจากกู่เหวินเทียน ท้ายที่สุดกู่เหวินเทียนแทบไม่ได้ติดต่อกับเฉินผิงโดยตรง หลังจากเชื่อมต่อสายแล้วเสียงกังวลของกู่เหวินเทียนก็ดังมาจากอีกฝั่ง คุณเฉินมีบางอย่างเกิดขึ้นมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น เมื่อเฉินผิงได้ยินสิ่งนี้ร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อย กู่เหวินเทียนเกิดอะไรขึ้น พูดช้าๆ เล่หมิงกวนมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเล่หมิงกวน กลับมาเร็วเข้า เสียงของกู่เหวินเทียนสั่นด้วยความตื่นตระหนก โอเคผมจะกลับมาทันที ใบหน้าของเฉินผิงเปลี่ยนเป็นเย็นชาและเขาก็วางสายโทรศัพท์ คุณเฉินเกิดอะไรขึ้น หลินเทียนหูถามเมื่อเขาเห็นการแสดงออกของเฉินผิง ผิด มีบางอย่างเกิดขึ้นกับปรมาจารย์ลัทธิเต๋าปูเสวีย ฉันจะกลับไปดูคุณปกป้องอีฉีที่นี่และอย่าปล่อยให้เธอตกอยู่ในอันตราย เฉินผิงกล่าวขณะที่เขากลับไปที่ห้องเพื่อจัดเสื้อผ้าของเขา บทที่สามร้อยยี่สิบสอง เจ้านายวังต้องการให้ฉันกลับไปด้วยไหมครับ หลินเทียนหูถามเสียงต่ำ ไม่ได้ จำไว้ว่าคุณต้องปกป้องอีฉีฉันไม่คิดว่าตระกูลเว่ยจะยอมแพ้ง่ายๆ หลังจากที่เฉินผิงพูดอย่างนั้น เขาก็หยิบเสื้อคลุมของเขาแล้ววิ่งออกไปทันที รถเร่งความเร็วอย่างรวดเร็วและความหนาวเย็นบนร่างกายของเฉินผิงก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เสี่ยวหรูมีร่างกายเป็นผลึกน้ำแข็งที่หายาก หากเธอสามารถก้าวเข้าสู่โลกแห่งความเป็นเซียนความแข็งแกร่งในอนาคตของเธอจะไม่ถูกประเมินต่ำไปอย่างแน่นอน เพียงว่าความแข็งแกร่งของเฉินผิงนั้นไม่เพียงพอที่จะแนะนำเสี่ยวหรูเข้าสู่โลกแห่งความเป็นเซียน เขาสามารถเปลี่ยนร่างกายของเธอเพื่อที่เธอจะได้ประโยชน์จากมันเท่านั้น ดังนั้นเฉินผิงจึงไม่รีบเร่งที่จะช่วยเสี่ยวหรูเปลี่ยนร่างกายของเธอ แต่เขาช่วยแทนหลังจากนั้นไม่นานเสี่ยวหรูก็ดูดซับมันหนาวกาย ท้ายที่สุดรูปร่างแบบนี้หาได้ยากแต่ตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นกับวัดเล่หมิงเฉินผิงเริ่มกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเสี่ยวหรู แม้ว่าเสี่ยวหรูจะมีร่างของผลึกน้ำแข็งแต่เธอก็ไม่สามารถควบคุมความเย็นในร่างกายของเธอได้เลย เฉกเช่นสาวธรรมดาหากเจออันตรายก็จะไม่มีพลังต้านทาน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เฉินผิงก็เร่งความเร็วขึ้นอีกครั้ง และรถก็เหมือนกับลูกกระสุนที่พุ่งออกจากรังเพลิง พุ่งเข้าหาวัดเล่หมิงทันที เมื่อเฉินผิงมาถึงตีนเขาวัดเล่หมิงก็ดึกแล้ว ท้องฟ้ามืดมิดไร้ร่องรอยมันน่าหดหู่ใจมากดูเหมือนฝนจะตกหนัก เฉินผิงจอดรถไว้ที่ตีนเขาแล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนยอดเขาอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังของการควบแน่นพลังที่ชั้นสมบูรณ์นั้นแตกต่างจากคนทั่วไปมานานแล้วในแง่ของประสาทสัมผัสการได้ยินและการมองเห็นยอดเยี่ยมกว่าคนทั่วไปมาก ไม่นานหลังจากวิ่งขึ้นไปบนยอดเขา ก็มีฟ้าร้องกระทันหันและหยาดฝนขนาดใหญ่ก็ตกลงมาอีกที ร่างของเฉินผิงไม่ได้ถูกขัดขวางโดยสายฝนและร่างกายของเขาถูกปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆฝนก็ระเหยไปก่อนที่จะตกลงมาโดนเฉินผิงและไม่สามารถทำให้เสื้อผ้าของเขาเปียกด้วยซ้ำเมื่อเขาเข้าใกล้ยอดเขาเฉินผิงเห็นมีป้อมยามบนถนนมีคนตั้งวงล้อมไว้แล้วเฉินผิงรู้ว่าต้องมีคนตายในเล่หมิงกวนแน่แต่เขาไม่รู้ว่าใครตาย ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกครั้งเฉินผิงเลี่ยงหน่วยเวรยามและตรงไปที่ยอดเขา ทันทีที่เขาขึ้นไปถึงยอดเขาเฉินผิงก็ตกตะลึงกับกลิ่นเลือดอันเข้มข้น ในสภาพอากาศที่ตกหนักและหนักมากเช่นนี้ กลิ่นเลือดยังคงแรงอยู่เห็นได้ว่าที่นี่มีคนตายเยอะมาก เมื่อมองดูน้ำฝนที่อยู่ใต้เท้าตัวเอง ทุกอย่างก็กลายเป็นสีแดงแล้วรวมตัวกันไหลลงมาตามภูเขา ภายใต้การสังเกตการบริเวณภายนอก วัดเล่หมิงมีเจ้าหน้าที่หลายสิบคนในเสื้อกันฝนกำลังยุ่งอยู่ เมื่อเห็นเฉินผิงเข้ามาใกล้เจ้าหน้าที่ก็หยุดเขาทันที คุณเป็นใครคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาใกล้ที่นี่นะครับ โปรดหลีกทางให้เจ้าหน้าที่ สิ้นเสียงเจ้าหน้าที่ก็มีร่างสองร่างรีบเดินออกจากวิหารเล่หลิง สองคนนี้คือหลิงเจิ้งชวนและกู่เหวินเทียน หลังจากที่เห็นเฉินผิงทั้งคู่ก็ตะโกนด้วยความเคารพ คุณเฉิน นักสืบหลายคนที่หยุดเฉินผิงต่างแสดงความประหลาดใจเมื่อเห็นว่าเฉินผิงอายุเพียง ยี่สิบ ต้นๆเท่านั้นยังเด็กมากเขาสามารถปล่อยให้หัวหน้าเมืองและข้าราชการเกษียณจากราชการจังหวัดสุภาพมาก เฉินผิงพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการทักทาย จากนั้นเดินตามกู่เหวินเทียนและหลิงเจิ้งชวนเข้าไปในวิหารเล่หลิง ทันทีที่ที่เขาเดินเข้าไปในวิหารเล่หลิง ก็เห็นศพมากกว่าสิบคนนอนระเนระนาดอยู่ในสนามหญ้า ศพเหล่านี้เป็นเด็กทั้งนั้นนั่นคือลูกศิษย์จากวัดเล่หลิง ของปรมาจารย์ปู่เสวีย เฉินผิงรู้จักพวกเขาส่วนใหญ่ท้ายที่สุดเฉินผิงมาที่วัดเล่หลิงเพื่อดูดซับอากาศเย็นให้กับเสี่ยวหรู และเขาก็มีความสัมพันธ์กับเด็กลัทธิเต๋าเหล่านี้ด้วย เฉินผิงนั่งยองๆค่อยๆมองดูบาดแผลบนร่างกายของนักพรตเต๋าตัวน้อยอย่างใกล้ชิด พวกเขาทั้งหมดเสียชีวิตหลังจากกระดูกคอของพวกเขาถูกบดขยี้ มีรูเลือดห้ารูบนคอแต่ละคนซึ่งเลือดยังคงไหลออกมาตลอดเวลา ปรมาจารย์ลัทธิเต๋าปูเสวียอยู่ที่ไหน เฉินผิงถาม ข้างใน กู่เหวินเทียนพูดแล้วรีบพาเฉินผิงเข้าไปในห้องโถงของวัดลัทธิเต๋า ทันทีที่เขาเข้าไปในห้องโถงเขาก็เห็นปรมาจารย์ลัทธิเต๋าปูเสวีย นอนอยู่บนพื้นห้องโถงดวงตาของเขาเบิกกว้างและร่างกายของเขาก็แข็งทื่อแล้ว บทที่ สามร้อยยี่สิบสาม นักบวชหรือนักฆ่า นักพรตปูเสวียเขาจะไม่มีวันสงบสุขแน่นอน ฉันพยายามทำให้เขาหลับตาแล้วแต่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม กู่เหวินเทียนพูดด้วยสีหน้าเศร้าๆไม่กล้ามองตรงไปที่นักพรตปูเสวียเลย ในขณะที่เฉินผิงค่อยๆย่อตัวนั่งยองๆลงและแตะใบหน้าของนักพรตปูเสวีย เบาๆด้วยมือเดียว ท่านปรมาจารย์ปูเสวียไม่ต้องกังวลผมจะล้างแค้นให้คุณอย่างแน่นอน ทันใดนั้น เมื่อเฉินผิงถอนมือของเขากลับไป ปรากฏว่าดวงตาที่จ้องของนักพรตปูเสวียอก็ปิดลงโดยตรง เฉินผิงยืนขึ้นและมองไปที่ห้องโถงใหญ่ แต่ไม่เห็นศพของคนอื่นเขาจึงถามว่า เสี่ยวหรูลูกสาวของปรมาจารย์ปูเสวีย อยู่ที่ไหนล่ะครับ กู่เหวินเทียนส่ายหัวแต่หลิงเจิ้งชวนพูดว่า ฉันไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนพอได้ข่าวก็รีบรุดมาที่นี่แล้วก็สั่งปิดที่เกิดเหตุ ไม่มีใครอยู่ฉากก็อย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้ไม่มีใครเคลื่อนไหว คนคนนี้มันเป็นใครกัน เลวทรามถึงขั้นสังหารหมู่ในวัดเต๋าด้วยซ้ำ กู่เหวินเทียนกัดฟันแล้วพูดจู่ๆก็มีคนหนึ่งแวบเข้ามาในจิตใจของเฉินผิงทันที แต่ไม่มีหลักฐานใดๆอีกทั้งในเวลานี้เฉินผิงไม่กล้าแสดงความคิดเห็นใดๆ ไม่ต้องกังวลท่านกู่ฉันได้ขอให้แผนกสืบสวนคดีอาชญากรรมสอบสวนอย่างใกล้ชิดแล้ว ฉันเชื่อว่าเราจะรู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริง หลิงเจิ้งชวนกล่าวด้วยสีหน้าโศกเศร้าและโกรธเคือง นายกเทศมนตรีหลิงให้ทุกคนหยุดสอบสวนเรื่องนี้ก่อนครับ มีบางสิ่งที่คนธรรมดาไม่สามารถตรวจสอบได้เลย ปล่อยให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของผม เฉินผิงรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้เป็นฝีมือคนธรรมดาอย่างแน่นอน หลิงเจิ้งชวนตกตะลึงทันใดและหลังจากมองไปที่เฉินผิงเขาก็พยักหน้า เอาละฉันจะขอให้ผู้ตรวจสอบทุกคนอพยพออกไป ตอนนี้ ทันทีที่หลิงเจิ้งชวนพูดจบก็เกิดเสียงดังจากภายนอก เฉินผิงและคนอื่นๆรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วทันทีที่พวกเขาไปถึงทางเข้าวัดเต๋า พวกเขาก็เห็นนักพรตอู่เว่ยสวมชุดคลุมเต๋าและดูเหมือนเหงื่อจะเปียกโชกไปทั่ว กำลังโต้เถียงกับนักสืบ ปล่อยเขาเข้ามา เฉินผิงตะโกนอย่างแรง เจ้าหน้าที่หลายคนตกตะลึงแต่หลังจากมองไปที่หลิงเจิ้งชวนที่อยู่ถัดจากเฉินผิงพวกเขาก็ยอมถอยออกไปอย่างเชื่อฟัง น้องชายน้องชาย นักพรตอู่เว่ยคำรามด้วยความเจ็บปวดและรีบเข้ามาในวัดเต๋า เฉินผิงมองดูท่าทางเศร้าของอีกฝ่าย และรู้สึกเศร้าในใจ เฉินผิงและกู่เหวินเทียนตามมาในขณะที่หลิงเจิ้งชวนทิ้งคนไว้เพื่อทำความสะอาดที่เกิดเหตุ คนอื่นๆถูกขอให้ออกไปและพวกเขาทั้งหมดไม่ได้รับอนุญาตให้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ น้องชายน้องชาย ตื่นตื่น ในห้องโถงใหญ่นักพรตอู่เว่ยอุ้มร่างของปรมาจารย์ปูเสวี่ยอและหลั่งน้ำตา เฉินผิงและคนอื่นๆยืนนิ่งๆอยู่ข้างๆและไม่มีใครพูดอะไรไม่ว่าในเวลานี้จะมีการกล่าวคำปลอบโยนมากสักเท่าไหร่มันก็ไร้ผล หลังจากร้องไห้อยู่นานนักพรตอู่เว่ยก็วางร่างของปรมาจารย์ปูเสวียลง ดวงตาของเขาแวววาวด้วยเจตนาฆ่า และเขาก็กัดฟันพูดว่า ไอ้คนถ่อยแซ่จือแกกับฉันเข้ากันไม่ได้ถ้าฉันไม่ฆ่าแกฉันขอสัญญาว่าจะไม่เป็นมนุษย์ เมื่อได้ยินนักพรตอู่เว่ยพูดถึงสำนักมี่เจียในใจเฉินผิงก็รู้สึกมั่นใจแล้ว ในตอนนี้เขากำลังคิดถึงสำนักมี่เจียนี่แหละ เพราะเขาฆ่าเหลียวเฟยและเอาจานเจ็ดดาวออกไป คงจะเป็นเช่นนั้นที่สำนักมี่เจียจะไม่ปล่อยมันไปท้ายที่สุดมันเป็นจานเจ็ดดาวสมบัติเช่นนี้หาได้ยากในโลก อย่างไรก็ตามเฉินผิงไม่คาดคิดมาก่อนว่าผู้ทำลายล้างวัดทั้งสาวกจะโหดร้ายขนาดนี้แทนที่จะมาหาเขากลับไปสังหารวิหารเล่หมิงทั้งหมดโดยตรง นักพรตอู่เว่ยคุณรู้ได้อย่างไรว่าเป็นนักพรตจือเป็นคนทำ กู่เหวินเทียนถามอย่างระมัดระวัง เป็นน้องชายที่ทรยศของฉันที่บอกฉัน ไม่อย่างนั้นฉันก็คงไม่รีบมาที่นี่เร็วขนาดนี้ หลังจากที่เราสังหารเหลียวเฟยแล้ว น้องชายที่ทรยศของฉันก็ล่อลวงอาจารย์จือให้สังหารหมู่วัดเล่หมิงทั้งหมดเพื่อล้างแค้นให้กับเหล่าสาวกของเขา หลังจากนั้นเขาก็แจ้งฉันมาที่นี่เพื่อเก็บศพ นักพรตอู่เว่ยกัดฟันและพูดด้วยเจตนาฆ่าในดวงตาของเขา นี่มันบ้าไปแล้วนี่ไม่ใช่สิ่งที่นักบวชจะทำได้ หลิงเจิ้งชวนก็ตกใจเช่นกันเมื่อได้ยินสิ่งนี้